สวัสดีครับวันนี้กับช่องช่างมหายุทธนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการเชื่อมทองเหลืองนะครับเนาะ คือตัวหัวแปลงนะครับ เราใช้กับปั๊มเจ็ตนะครับ ปั๊มคู่ ไอ้ปั๊มไอ้ ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับ
ตัวอะไรมันละลาย
ใช้กับปืนล้างแอร์นะครับ <coughs> หาซื้อ
ได้ละลาย
สำเร็จไม่มีขายนะครับ ก็ต้องมาเชื่อมกันนะครับอ่ะมาดูนะครับ วันนี้เราจะเชื่อมทองเหลืองกันนะครับ โดย นะครับ ช่างจากโรงกลึงนะครับ จะสอนเรา เชื่อมนะครับเนาะ นะครับมามาดูเชื่อมการเชื่อมกันนะครับ <coughs> ทองเหลืองเนี่ยมันต้องเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะเชื่อมร้อน แล้วก็เชื่อมจบไปทีเดียวนะครับ ถ้ามันร้อนเกินมันก็เชื่อมไม่ได้นะครับ มันไม่ติดนะครับ เพราะว่าไอ้ทองเหลืองมันละลายไปเลยนะครับ ลวดเชื่อมเรา มันมันไม่ละลายติดกันนะครับ แม้แม้กระทั่งเราจะใส่น้ำยาประสานก็แล้วแต่นะครับนะ มาดูกันนะครับ ค่อยๆเชื่อมไปเรื่อยนะครับ นี่ครับดูถ้ามัน ถ้าไอชิ้นงานเรานะครับ ถ้ามันละลายนะครับ เราก็ต้องหยุดเชื่อมนะครับ เพราะว่ามันร้อนเกินไปนี่ครับ ใส่ฟักเข้าไป เชื่อมไปเรื่อยนะครับ ครับ เชื่อมยกเชื่อมยกนะครับ ไปเรื่อย เพราะถ้าเชื่อมไอ แช่นานไม่ได้ทะลุ ชิ้นงานเสียหายนะครับ
แดดอ่อนดีเลย
เกลียวข้างในเราอาจจะเสียหายด้วยนะครับ มันร้อนเกินนะครับ
ไฟแห้ง
มาดูกันนะครับ ต้องพยายามพลิกพลิกไปเรื่อยนะครับ แล้วก็น้ำยาประสานก็ต้องจุ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเป่าให้ร้อนแล้วก็ใช้ ลวดเติมนะครับ จุ่มน้ำยาประสาน แปะให้มันละลายลงไปนะครับ นะครับ ความยากของการเชื่อมทองเหลืองนะครับ
เออต้องเรื่อง
ลวดเชื่อมทองเหลืองนี่ก็ เส้นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณห้าสิบกว่าบาทนะครับ
เป่าแล้วก็ละลายละลาย
ฟักก็
ตอนนั้นเป่าบ่ละลายตอน
ร้อยยี่สิบบาทนะครับน้ำยาประสานนะครับ หรือว่าฟักเนาะ
มันเป็นท้องรอนะตอนนี้
นะครับ ผิดกับลวดทองแดงนะครับ ลวดทองแดงที่เราใช้เชื่อมท่อแอร์นะครับ เส้นละสิบบาทนะครับ มาดูกันครับ
ใส่มันละลายไปละลวดนะ
เดี๋ยว
นี่ครับ
ให้มันเย็นกัน ถ้าละลายละลายเดี๋ยวมัน
อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องไปจุ่มน้ำดูก่อนนะครับ ทิ้งไว้สักครู่ให้มันเย็นนะครับ แล้วไปจุ่มน้ำแล้วก็มาขูดขูดดูนะครับ ว่ามันติดหรือไม่อ่ะนะครับ คราวนี้ผมก็จะเชื่อมทำการเชื่อมเองนะครับ โดยเขาสอนมาแล้ว เชื่อมไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ผมจะเชื่อมต่ออีกครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเย็นแล้วนะครับ อ่าแล้วผมจะเชื่อมต่ออีกนะครับ อ่า อันดับแรกต้องลนก่อนนะครับ ให้ลวดเติมมันร้อนก่อนนะครับ มันถึงจะอ่าจิ้มฟักมันถึงจะติดนะครับ นี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าจุ่มเลยในขณะที่ไอ้ลวดเติมมันเย็นนะครับ มันมันไม่ติดนะครับ นะครับลนไปเรื่อยครับอย่าอย่าเร่งไฟแรงนะครับ อย่าเร่งไฟเร่งลมแรงนะครับ เน้นนะครับเชื่อมไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่าชิ้นงานเราจะเสียหายหรือว่าทะลุได้นะครับ จากประสบการณ์ผมก็เคยเชื่อมแต่ ท่อทองแดงนะครับพวกแก๊ส เชื่อมท่อแอร์นะครับ มาวันนี้ก็มาเรียนรู้กันนะครับ โดยช่างนัดนะครับลงกึ่งนะครับ บ้านแขมเจริญเดชอุดมนะครับ ให้เครื่องมือเชื่อมนะครับแล้วก็สอนวิธีการเชื่อมนะครับ นี่นะครับ <coughs> ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยเชื่อมเป่าเติมลวดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ อ่ะ ก็ดูกัน เห็นไหมครับที่มันเป็นก้อนวิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ คือน้ำยานะครับมันไม่ยอมเกาะ มันต้องหยุดเชื่อมนะครับเนี่ยถ้ามันร้อน ขนาดนี้นะครับ มันต้องหยุดเชื่อมสักพักหนึ่งทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยเชื่อมต่อนะครับ นะครับ ดูกันนะครับ มือใหม่หัดเชื่อมทองเหลืองนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องง่ายจนเกินไปนะครับ เราสามารถเรียนรู้ได้ครับ นะครับ ช่างเขาก็ จะถือขวด น้ำชาเขานะครับ เพราะว่าอยู่เฉยๆเขาอยู่ไม่ได้เขาร้อนวิชา นะครับ อันนี้เป็นเพื่อนเรียนด้วยกันสมัยเรียนปวสนะครับช่างไฟนะครับ ไม่เจอกันนานมาเจอกันทีนึงก็มีธุระนี่แหละครับถึงได้มาหากันนะครับ ครับด้านหลังเขาก็เป็นรถเกี่ยวข้าวที่เขาประกอบขึ้นมาเองนะครับ ช่างนัดลงกึ่งนะครับ นะครับเชื่อมเป่าไปเรื่อยนะครับ เชื่อมร้อนไม่ได้ใจร้อนไม่ได้ครับพวกเนี้ย ต้องเชื่อมใจเย็นๆนะครับ กับงานเชื่อมทองเหลืองนะครับ อ่ะนะครับ นี่ครับคราวเนี้ย เขาจะมาเก็บงานให้ผมนะครับหลังจากที่ผมเชื่อมไปแล้ว
แต่ที่แรกเดี๋ยวกูจับดี
กลัวมันไม่อยู่นะครับกลัวมันรั่วนะครับเขาก็จะมาเป่าอะไรน้ำยาให้ใหม่นะครับ
ที่แรกกู จับอยู่เลย ไปมันก็ไปเรื่อยไปมันก็เป็นยศไปเรื่อย
สอนเทคนิคการเชื่อม เอาชัวร์ๆครับถ้ามันรั่วกลับไปถึงบ้านพอเสร็จแล้วเราก็มาล้างน้ำนะครับแล้วก็ใช้ใช้แปรงทองเหลืองขัดนะครับก็จะเป็นสีทองสวยงามนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องช่างมหายุทธด้วยนะครับสวัสดีครับ